ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาทางนี้เร็วสวัสดี
อีก
อีเขียวว่องอีกแล้ว
คลิปที่สามครับเมื่อนี้
อ่ะนี่ สวัสดีค่ะ
ปู่กับหลานน้อยครับกับหลานใหม่เตยครับ
ว้า ว เอา
อ่า
เอาเขียวเอาเนี่ยเขียวล้อมาอีกแล้วย่าว่า
ไป ใจตัวคนอุดรครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับเมื่อนี้
ไม่นี่
ก็เก็บภาพบรรยากาศในสตูดิโอครับก็คือในในห้องเขียนงานของ
สาวหลาอีกผู้หนึ่ง
กำนันครับก็ เมื่อนี้ก็พอดีก็เป็นคิวงานใส่เสียงร้องของ อ่านางร้องสาวครับแม่เงาสาวอีสานครับเมื่อนี้
ค่ะ
ในผลงานเพลงใหม่
ค่ะ เพลงฮักพัง
เพลงชื่อว่าเพลงฮักพังครับ
ค่ะ
หลังจากที่ปีกายนี่ก็ปล่อยไปเพลง อ่า ไปเฮ็ดกับน้องบอครับ
ค่ะ
ก็ ฝากติดตามเบิ่งครับเพลงไปเฮ็ดกับน้องบอนี่จะไปถ่ายอยู่หน้านาตีเด้อครับ ไปถ่ายอยู่หน้านาตีแล้วก็ ใส่รถไถนาตีล่ะเฮ็ด อ่าส่วนอ่าพระเอก เอ็ม วี ก็
คู่เบล
คู่เบล
อีสาน ผู้เบลอีสานอีสาน
คู่เบล
คู่เบลครับอ่าอ่าอีสานบ้านๆครับ
ยังก็คือ อีสานบ้านๆ
ค่ะ
หนุ่มบ่าวเบลอีสานบ้านๆเป็นเป็นพระเอกให้กับอ่าแม่เงาสาวอีสานนะครับหรือน้องบุ๋มครับผม
คู่เบลเลยล่ะ พระเอก
ค่ะ
ครับ
ฝากไว้แน่กันละกันค่ะ กับซิงเกิลใหม่เนาะอ่าเพลงฮักพังค่ะ
เพลงฮักพังครับ ติดตามได้เร็วๆนี้ครับทางช่องอ่า
ค่ะ
อืม
YouTube Channel อ่า เอช ดี Studio นะครับของไอ้โคกอีโดยเป็นเฮ็ดแต่ว่าก็คนคนละช่องอยู่กับของช่องของตามภาษามาเดียว
ค่ะ
คนละช่องกับของไอ้กำนันแย้มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อสอง
เดี๋ยวก็จะเอา ลิงก์มาแปะสู่เบิงในโอกาสต่อไปนะครับเพลงสำหรับเพลงใหม่
ค่ะ
ส่วนเพลงเก่าก็ฝากติดตาม
ดีไปเฮ็ดกับน้องบ่
ชื่อเพลงว่า ไปเฮ็ดกับน้องบออาแซ่บเพิ่นจังน้อยเอ๋อหน่วยยังไงอ่าไอ้ล่ะกล่องกล่องยังอยู่นะ นี่ครับรูปเพิ่น ไปเฮ็ดกับน้องบอ
ฝากฝากติดตามเนี่ยกันละกันค่ะทาง Facebook ก็ดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทางช่อง เอช ดี Studio ค่ะ Facebook แมงเงาสาวอีสานค่ะ
ครับ
เอา ใบเตยเฮ็ดหยังอ่ะ
ฝากฟังฝากติดตามผลงานของเอ่อกำนันแย้มนะครับของห้องบันทึกเสียง เอช ดี เฮา ไปเฮ็ดกับน้องบอ แม่เงาสาวอีสาน ก็จักน้อยก็สิเบิ่งบรรยากาศการร้องสดๆนะครับ
ค่ะ
ครับกับบรรยากาศอ่า บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศสดๆของอ่า ในการ อ่า บรรยากาศสดๆของการใน อันนะครับ ทำงาน ของกำนันแย้มนะครับก็มาเปิด ว่ากำนันแย้มน่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นผลงานเพลง ที่ที่พากันเฮ็ดกับอ่าตามภาษามาเดียวนะครับ
ได้เจ็บเพื่ออายก็พอ
ครับ เดี๋ยวก็จะไปจัดจัดไมค์ให้นักร้องกัน รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ อ่ามีนักร้อง อ่ามามาลอง มาลองจะรู้สึกว่าสีสูงไป อันนี้ไม่สูงเดี๋ยวเขาไปจัดไมค์กันครับ
สิฮู้บ่น้องเจ็บหัวใจ เจ็บสำใดยามอายมาทิ้งกัน บ่มีแล้วความฝัน ฮอดแต่วันที่บ่มีเฮาน้องเสียตัวให้คนสัวคืออายแต่เสียใจมัน ก็แห้งเศร้า อายคงลืมฮักเฮา จังปล่อยน้องเหงา เดียวดาย
ครับอันนี้เป็นการให้นักร้องซ้อมกันนะครับ คือเป็นการซ้อมซ้อมเสียงสก่อน ก่อนก่อนที่สิบันทึกเสียงจริงนะครับ อันนี้ เพลงฮักพังของแมงเงาสาวอีสานนะครับ โดยเฮ็ดดนตรีโดยตามภาษามาเดี่ยวครับ หรือโคกอีโดย ตอนนี้เพิ่นกะ มาชม
หากพังสลายเมื่อที่อายนั้นมาทิ้งกัน
ศิลปินกันนะ ครับ ได้ตัวก็มาให้เป็นกำลังใจ
ก็บ่มีแล้วความฝัน
ลูกสาวหล่ะ
ปล่อยให้มันเพพังลงไป
แม่เงา ใบเตยก็อยู่
สวัสดีค่ะกันแล้ว
บ่อยากรับบท
นี่สวัสดีค่ะ
นู่นน่ะ
น้ำ
อะไร
เบิ่งอย่างบุ
ตา แต่หมดปัญญาสิเหนี่ยวรั้ง
โอ้มันเฮีย มันเฮีย
ใจ
อมยิ้มหัก
ยามหักน้องสล
อมยิ้มหักเครื่อง
อ่ะเอาไปไว้
าย
เอามาเดี๋ยว
ได้เจ็บเพื่ออายก็พอ
เอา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 ใส่ถุงไว้
เอาวางไว้
อมไปอมมา
ยามหักน้องสลา
อมไปอมมาขาดเคิง
สวัสดีค่ะก่อนโอ้โหมันหลุดออกเลย
ย
โอ้ยกินขนมต่อ
ได้เจ็บเพื่ออายก็
เอาอาบมฝากมา
พอ
ขอบคุณอาบมจ้ะ
ได้ขนมเยอะแยะเลย
ซื้อมาฝากหลาน
ครับผมก็
แม่บุ๋มค่ะแม่บุ๋ม
อ่าเป็นการซ้อมเสียง ก็ยังเสียงบ่ทันมาปานใดครับ <laughs> ตามปกติศิลปินนักร้องเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมักร้องกลางคืน นะครับเพิ่นสิ หากินเวลากลางคืนถ้ากับเวลากลางคืนนี่ใสปิ้งครับ
ใส่ปิ้ง
อันนี้ต้องเอิ้นอ่าซ้อมเรียกเสียงจักหน่อย
จ้ะเป็นข้อข้อแห่งๆ
ครับผม ก็
น้ำอุ่น
จังใดก็รอฟังตอน อ่าเพลงที่สำเร็จกันแล้วกันนะครับทาง YouTube ช่อง เอช ดี Studio นะครับ ของตามภาษามาเดียวนะครับ เพลงฮักพังของ แมงเงาสาวอีสานเพลงนี้แหละครับเร็วๆนี่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวจะทำงานอัดเสียงจริงให้เพิ่น สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ